อ่าเบียร์กินไหม
สบายดีกาบสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเนาะทุกๆคนเนาะมื้อนี้แพรก็มาปิกนิกกินข้าวข้างนอกกับ
แต่เชื่อว่าเบนน่าจะตอบว่ากินทุก อย่างที่บอก
น้องๆเนาะน้องเบนน้องติ
ที่บอกมาเมื่อกี้ยกเว้นเบียร์ เราเชื่ออย่างนั้น
น้องออสการ์น้องอาเมอร์ฮะ
เบียร์ก็กิน เฮ้ยกินเหรอ อันเมื่อเขาเคยกินเบียร์ตอนสามขวบ
แป๊บหนึ่งเอาผ้าโตกไปให้สนุดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ตอนนี้หนึ่งขวบกินเบียร์
อืม
เบียร์เราไม่เคยกินเบียร์เบียร์ขมที่สุดที่เราเคยกิน
น่ะ
ที่เรารู้จักมานะเบียร์ขม
ใช่ยังเอ้า เนี่ย มันน้องไปใช่ยังจะบอกตัวใดมาแหละ
อืม
โอ้ยเด็กเนาะมันมีอีกจานเอาจานมาให้แน่
ก็เคยถ่ายเอาไว้
ว่าเด็กน้อยก็ยังว่ามีจานเหาะมันจะบ่มีอีหยัง ใส่แต่กระโตก
เออนี่ขอโทษคุณ
มามาทุกคน กินข้าวกับเด็กน้อยอาออสการ์สวัสดีลูกกินไปด้วยสวัสดีไปด้วย
ครับ
ข้าวเหนียว
อืมครับ
ครับ
อืม
ข้าวเหนียวแล้วก็เบิ่งผลเนาะ สนุนก็เอากระโตกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีกระโตกใส่บัดนี้เอ้ากินจังซี่แหละเด็กน้อยเอ้ยกินกลางปลากลางดงปลาทอด
อุ้ยข้าวเหนียวหลุดเลย
นี่
หลุดเลย
อืม ข้าวเหนียวหลุดเลยเด็กน้อยว่ะ นี่เนาะ
อันว่า
กิน แซ่บบ่ เอามือลูกออดก้าเป็นไงก้นเขา ก้นเขาแซ่บบ่
มัน
เป็นหยังคือบ่แซ่บ
ร้อนใช่ไหม
ทำไมถึงไม่แซ่บลูก
มันร้อน
ออดก้าบอกว่า ไม่น่าเอาก้นข้าวเลยก้นข้าวมันร้อน <laughs> จะเป็นก้นข้าวหรือหัวข้าวมันก็ร้อนลูกเพราะว่ามันกำลังสุกใหม่ๆเอามือครับลูก
ตรงกลางมันก็ร้อน
มือ ใช่ตรงกลางมันก็ร้อนลูกเพราะว่าเรากำลัง
มันต้อง มันต้องลงน้ำมันก่อน
ใช่เพราะว่าเราเอากำลังอันนี้มันนี่
มันโดนไฟ
ถอดโม
อืม
พี่น้องถอดโม
เท่าเทน้ำเปล่าใส่ว่าเป็นไง
แหม่บ่แม่น <laughs> ว่าวพิษ
เอาน้ำมันกินหมดแล้วนะเดี๋ยวก็เราก็แดงเหมือนหมู
<laughs> จะแพ้ว่าวพิษพอเป็นแบบลาบหมู เดี๋ยวนะลูกนะ อันนี้ทอดหมูแบบไม่พี่น้อง
ทอดหมูเหรอ
อันนี้ทอดป้า
ทอดปลา
พี่แพรพูดผิดพี่แพรก็พูดไปเลย มาลุย
ข้าวเหนียว
ติกินเลยติอิ่มหรือยังลูก
ยัง
คือว่าเขากินกันตั้งต้นนะเนาะ
ยัง
กินกันตั้งเทิงเติบเลยนะ
โอ้เย็นเย็นจ้ะ เย็น
อ้าวสรุปว่าเย็นหรือร้อนลูก
เย็น
ร้อนหรือเย็นคะ
เย็นมือ
อืมมาปิกนิกเขากลางป่า
เครื่องปลากลางเขา
หนูไม่ชอบเย็นเย็นหนูชอบร้อนร้อน
อืมกลางป่ากลางเขา มามาขยับมาลูกกินลาบด้วยนะลูกเอ้ยลาบอร่อยมากเลยนะคะมา
กินลาบอย่างเดียวไม่กินหมูเลย
ใช่ไหมออดก็กินได้ใช่ไหมลูกลาบไม่เผ็ดใช่ไหมคะ ไม่เผ็ดใช่ไหมครับลูกอ่ะเอามืออ่ะ เจ้าเอามือนี่เล่นไปด้วยกินไปด้วยวันนี้พี่แพรให้โบนัส
ตอนนั้นหนูก็ คือ
แพรตามป้อนนะมือ จะได้ให้มือไปหลับเพราะว่ามือตื่นตั้งแต่นู่นตีห้าครึ่งนู่น
เฮ้ย
ใช่
ก็ไม่ตื่นมาสิล่ะ
น้องก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วแหละเพราะว่า
หนูไม่ตื่นสักนิด
น้องน้องตื่นตอนที่มันจะได้ยินเสียงอะไรน้องก้า เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะที่มันดังต้องแนงต้องแนงต้องแนงอ่ะ
ไก่ อ๋ออันจิ้งจอกตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่อะไรที่ที่ห้อยที่
อ๋อกระดิ่ง
ใช่เสียงกระดิ่งที่ห้อยประดับ ที่ห้อยประดับประดาอันนี้เนี่ย เพื่อความสวยงามเนี่ยของในบ้านเราเนี่ยแล้วมันก็จะดังตะลิงตะลิงตะลิงน้องก็เลยตื่นและอีกอย่างก็ พาพี่แพรให้พี่แพรพาไปฉี่ พี่การู้ไหมน้องมือฉี่ลายต่างๆ
เฮ้ยเอามือฉี่ละถึงสามครั้ง ขอพูดจ้ะ
เพราะว่าน้องกินน้ำเยอะ อืมกระซิบกระซิบเบาๆคำว่ากระซิบกระซิบเบาๆ
เบา
<laughs> ไม่ตีกันพูดเบาๆโอ้ยพอแล้วจะกระซิบอะไรนักหนาล่ะเธอ
ๆเบา
น้ำไม่ได้อาบก็จุ๊บกันเข้าไป เมื่อยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ยรู้ไหม
อาการแล้วยังไม่อาบน้ำ
แล้วก็ไปไหนลูกกินน้ำหรอครับ นั่นไงแก้วแก้วแก้วหน่อย
ไหนแก้ว
นั่นแหละเอาเทน้ำเลยมาพี่แพรเทให้เอามือเดี๋ยวก่อน
มันมีแก้วที่อาม่า กับกับกับเตี๋ยเขาอะเอาขนมมาใส่ลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ อัน
นั่นไงออก้าลูกหนูเดินไปเอาแก้วสีม่วงของเราน่ะเห็นไหมครับ
หนู แก้วสีม่วงไหน
นั่นไงคะเดินไปเลยข้างหน้า
ห้ามกระดกนะ
ไม่กระดกลูกรอก่อน รอกินน้ำ ไม่กระดกนะคะ
เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วก่อนนะ
โอเคหนูไปเอาแก้วเลย
คาต้า คนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนอีแดงถ้าก็ทำอย่างเงี้ยบางคนพูดอะไรไม่รู้ก็
อาเมอร์ อาเมอร์ไม่ต้องวิ่งไปหรอกเพราะว่าพี่แพรบอกให้เฮียก้าไปเอาส่วนน้ำอาเมอร์ก็มี พอเฮียไปก่อนแล้วทำไมต้องดุด้วยล่ะดุเฮียทำไมลูกไม่เอาครับมา
ตูไปแล้วเหตุผลฉันไม่สนใจหรอก
อาเมอร์ใจร้อนเกินไปรู้ไหมจะไม่มีใครคุยด้วยนะ มาหาพี่แพรครับ
เดี๋ยวพี่จะไม่เล่นด้วยนะ
แต่ถ้าอาเมอร์ดูกับคนที่นิสัยเหมือนอาเมอร์อาเมอร์โดนซัดร่วมจนร่วมแน่เลย
ใช่อ่ะเอาเอาอีกไหมครับข้าวเหนียวเนี่ยเอาอีกไหม
ไม่เอา
เอาอีกสองคำแล้วก็พอ
ถ้าเป็นตีนะตีสัตว์ไปนานแล้ว
อืมอาเมอร์ต้องเจอกับติ ใช่ไหม
ใช่ น้องเป็นคนชอบใจรุนแรงกับน้อง
เตะเตะหน้ามาปู
อืม
เสียง
น้ำมูกย้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ออกไปข้างนอกต้องไปหาซื้อน้ำเกลือมาล้างจมูกแล้ว กินลาบหมูด้วยพ่อแม่พี่น้องลาบหมู
โอ้
ขี้หอดผักกระเดาเลยจะเป็นเอาผักกระเดาไปไหวใช่เก็บผักกระเดามา
ผักสะเดาเหรอ
อืมผักกระเดา
สะเดา แล้วที่เราไปเก็บอะ
ว่าวเบิ้งอ่ะ
ที่พ่อ
แล้วก็
ที่พ่อพี่เก็บอะ
ว่าวเบิ้งผักกระเดา
ผักกะเดา
ผัก
ผักกะเดา
แมนถือตองผักกระเดา อืมติหนูแม่ต้องเอาแก้วมาเล่นเยอะลูกพอแล้วมาพี่แพรเก็บไว้ไม่ไม่เอาออกมา
ไม่ใช่เอามากินน้ำมันจะ
เก็บไว้ทั้งกล่องเลย ก็นี่ไงแก้วอันนั้นน่ะ
โอ้ย ส่วนแล้วเชียว แก้วนี้เอง
โอเค
ไม่กินละ
พี่นุชทำอะไรอยู่เห็นพี่นุชไหม
เห็น
นุชทำอะไรอยู่คะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวพี่นุชทำอะไร อืม อืม
ทำอะไร
ป่อนน้องไปนำนอนอิ่มเลยสะแวก็กินบัดนี้
ตู
เขาก็เอาอีกข้าวเหนียวอีกไหมคะ
อ่ะ
อันนี้ให้ใคร
อันนี้เอามาโชว์เฉยๆแล้วเดี๋ยวจะเอาไปกิน
อืมมาโชว์เฉย
โชว์ยังดีกว่าให้คนอื่น
ๆอืม
โอเค
แซ่บบอดกะ
นี่คือใหญ่กว่า
นี่เนาะอ่ะเบิ่งเด็กหน่อยไปแล้วกันเนาะทุกคน อืม แซ่บบอดกะ
แซ่บ
แซ่บหลายบ่
อืม เอ้ย
เพิ่นมักกินลาบหมูเนาะน้องออดกะ น้องออดกะเพิ่นมักกินลาบหมูทุกคน
อากา
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสะแพกะทาย เห็นน้องมานั่งกินข้าวแบบว่า กินข้าวแบบธรรมดาธรรมดาเนาะแบบกินง่ายๆเนาะแพรก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าน้องนี่มาบ้านคุณยายบ่ว่าสิเป็นอยู่บ้านคุณยายหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะน้องออดกาหรือว่าน้องอาเหมอนี่เพิ่นกินเป็นคนที่กินง่ายกินอยู่ไสก็ได้พ่อแม่พี่น้องกินแบบสบายๆง่ายๆแล้วก็บัดนี้แพรก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้เพราะว่าเพิ่นก็มาพ้อหมู่เพิ่นเนาะน้องเบนเนาะ น้องเบนลูกของพี่วันเนาะที่ดูแล คุณยายเนาะดูแลบ้านคุณยายเนาะ
ภาษาฝรั่ง
แล้วก็น้องตี้ที่ว่าได้ออกมากินข้าวร่วมกันเนาะแพรก็เลยถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศ
ภาษาอังกฤษคือภาษาเดียวที่แตกต่างจากทุกภาษา
ไว้เนาะ คืออะไรอะลูกคือภาษาอะไรคะ
เพราะภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำสลับหน้าสลับหลัง
เมื่อเอาอีกคำสุดท้ายลูกมาถ้าหนูพอก็เอาอีกคำสุดท้ายนะคะ เมื่อครับซูชิข้าวเหนียวเร็ว
มาข้าวเหนียว
เอาไหมเอาซูชิข้าวเหนียวไหมคะ
เขาอ่ะ นั่นแหละ เรียน
ซูชิข้าวเหนียวเอาอีกไหมครับ
เรียนอังกฤษที่ไรอ่ะนั่นแหละ
แซ่บบ่
จะสอบทุกทีเลยอะ
โอ้ยเบิ่งท้องเฮ้ยท้องสิแตกเลย นายโชว์ท้องสิ นายโชว์ท้องให้พี่แพรดูสิ
อยู่ในห้องอ่ะ แล้วก็โดนคุณครูตีอ่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์
เพราะว่าไม่ได้มองอะไรหรอกแค่เสียงกระดาน
อ่ะนายโชว์ท้องสิยืนยืนลุกเอาอย่าไม่คำแมว
พูดเยอะ
เอาเบงเบง
เนื้อโตแล้ว
เบง บอกว่า
ท้องหนูอ้วนพลึงทึ่ง
ข้าวเหนียวชูชิ พี่แพรกินเองดีกว่า
ท้องหนูอ้วนพลึงทึ่ง
อ่า
ท้องหนูอ้วนพลึงทึ่ง ท้องหนูอ้วนพลึงทึ่ง
เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยแหละ
กินอิ่มแล้ว
กินไปด้วย
ไปเล่นกันแล้วก็
โอเคแซ่บบ่
กินด้วยตลอด
ไปเล่นกัน ไอ้แม่มานี่
ยินพอออกมา
แม่
ทุกคนเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะก็บ่มี
แม่ระวัง
ก็บ่มีสาระอิหยังหลายดอกก็มีแต่แบบเฮฮาปาร์ตี้เนาะในแบบ <laughs> สะแพกับน้องเนาะถามว่าสะแพคือเฮ็ดให้น้องกินจังซี่แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันจังม่วนเนาะมันจังมีความสุขธรรมชาติดีเนาะเพราะว่าเฮามาอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติแบบบ้านๆเนาะก็เด้อแบบว่า
ไปกระโดดข้ามตรงนี้หรือว่าไม่แพ้ แอมเมอร์
อันนั้น อนุญาตบาดคำเนาะขออนุญาตบาดคำก็คือให้กินแบบบ้านๆแบบนี้แหล้วเนาะมันมีความสุขของเด็กน้อยเนาะในการที่แบบว่าให้เพิ่นกินแบบนี้นะบ่ต้องอิหยังมากมายให้กินไปนำลิ้นไปนำเนาะนานๆเทื่อเพิ่นสิได้พ้อบรรยากาศแบบนี้เนาะแล้วก็สิได้กินแบบในสถานการณ์แบบนี้เนาะทุกคนแพรก็เลยปล่อยให้กินแบบสีซะ
ข้ามไม่ได้ เริ่ม เริ่มข้ามได้ อ่ะข้ามไม่ได้
เบิ่งเอาเอาก้ากินผักด้วยนะลูกนี่เนาะ
ได้
กินให้หมดเลยนะลูกตักกินตักกินเลยนะ อืม
อาการบอกว่าจะกินข้าวเหนียวให้หมดเลย
ไม่เกิด
เอาอีกไหมครับข้าวเหนียวเอาไหม
ข้ามแบบนี้ ข้ามไม่ได้
คนนี้นะเป็นคนที่กินพิถีพิถันมากเลยสิว่า
โดน โดนว่าตาย
บ่ว่าสิกินอยู่ในไซก็แล้วแต่เพิ่นก็ต้องกินละเอียด
ว่าตายฉันอะ
แม่นอยู่ว่าสถานที่นี่นั่งอยู่ในป่าในดงเนาะแต่ก็ว่าทอ
ก็จะข้ามได้ ยังไม่ได้ข้ามเลย
บ่บ่ว่าสิเป็นอยู่ป่าอยู่ดงหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ในห้างหรูๆหรือว่า
ยังไม่ได้ข้ามเลย
อยู่ในห้าง
ข้ามแล้ว
บ่หรูหรือว่าอยู่ในพื้นดินว่าง่ายๆซะอยู่ในโตพระราชาเพิ่นก็กินแบบว่า
ยังไม่ได้ ไม่โดน
จังซี่ของเพิ่นแหละบอกโอ๊ยขอโทษลูก <laughs>
ไอ้ตา
โอ้เล่นแรงนะเจ็บไหมคะ
ไม่ได้
โอเค
โดนน้ำก็ออกไปด่าน
เพิ่นก็กินแบบพิถีพิถันเนาะ โอเคไหมลูก
ออกไป แต่
เพิ่นก็กินแบบพิถีพิถันเนาะเว้าเรื่องน้องออดกะนี่เนาะ
ไป
คนหล่อของเรานะทั้งหล่อทั้งแบบเรียบร้อยกินละเอียดมากพิถีพิถัน
แกเป็นใจฉันอยู่ใกล้เธอ
อืม
เธอเพิ่มพลัง
เนี่ยดูสิ
น่าอร่อย
ใช่เธอไปเอา
แซ่บบอ
อืมเยี่ยม
ยาสมุนไพรมาให้
เยี่ยม แซ่บหลายบอ
แล้วฉันก็เอาสมุนไพรตัวตาย
<laughs> แซ่บหลาย มักบ่ลาบหมู กินเป็นโตเลยบ่หมูนี่ ระหว่างลาบหมูกับทอดหมูจะมักอันไหน
แม่หนูปวดเฉี่
มักลาบหมู
แม่ปวดเฉี่
มักลาบหมูพี่น้อง
นี่ไงยาสมุนไพร
ระหว่างทอดทอดหมูกับลาบหมูมักลาบหมูนี่เนาะ
พี่แพ้พี่ยาสมุนไพร
ลาบหมูนี่คือแบบลาบแบบผู้ใหญ่เลยได้นี่ทุกคน
พี่แพ้ พี่แพ้หนูไปฉี่กันนะ
ครับ ลาบ <laughs> บอกว่าพี่แบร์อย่ามายุ่งได้ไหมหนูจะกิน <laughs> อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องแพ้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้เนาะเนาะพี่หวันเนาะ
กำลังอร่อย
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะกินเดี๋ยวมันจะอันนี้คืออันนี้คือตอนเด็กหน่อยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมีตอนผู้ใหญ่เนาะตอนผู้ใหญ่ก็สิเป็นสมตำ หมูทอดเป็นอะไรลูก
ไม่ ระวังสิ
สมตำหมูทอดเนาะทุกคนเดี๋ยวแพ้ก็
ระวังโดนด้วย
ของเล่นใส่น้ำ
ถ้ามีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งหรือว่าอาจสิไปอยู่ในคลิปน้องนุชดาวอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพ้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีบ๊ายบายบายดีปีใหม่เด้อเอาออดก้าบ๊ายบายลูก
บายบายสวัสดีครับ
ๆค่ะรับ
ต้องเอาวันนี้
อ่าเนี่ย ไป
เอาฟรีนี้ไป